สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับแชร์วิธี ดูเพศหอยเชอรี่สีทองนะครับสำหรับหอยเชอรี่สีทองที่ ตัวยังเล็กอยู่นะครับ เราจะ มีวิธีดูยังไง ถ้าตัวเขายังไม่ใหญ่ เรายัง ไม่สามารถที่จะสังเกตฝาเขาได้ ว่า ฝาเขางุ้มลง หรือว่าเขาเป็นแอ่งกระทะ เขาเป็นเพศเมียเพศผู้ยังไง เราจะสามารถดูได้ยังไง เราดูตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับ หอยที่ยังเล็กๆอยู่นะครับ เราจะสามารถ ดูได้แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ นี่นะครับ ให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้คือตัวผู้นะครับ เนี่ยครับ สังเกตที่ตูดนะครับ ตัวผู้จะตูดเหลืองนะครับ ตูดสะอาดนะครับ นี่คือตัวผู้นะครับ ถ้าตัวเมียนะครับ ตูดจะเป็นดำๆแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ตูดเขาจะออกสี ดำๆค้ำๆนะครับ ถ้าเป็นตัวเมียสังเกตอย่างนี้ก็ได้ครับ เขาอารมณ์ดีนะครับ เนี่ยอ้าปากเลย นะครับ ถ้าเป็นตูดตัวเมียจะออกดำๆค้ำๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยครับ สังเกตเห็นไหมครับ ชัดไหม มันจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ตัวเมียนะครับ ตัวเมียจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นตัวผู้จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเทียบกันเลย มันจะแยกกันได้เลยนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยตูดจะใสจะเหลืองนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยตูดจะดำนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตง่ายๆแบบนี้เลยครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าตอนเด็กๆเขายังดูที่ฝาไม่ได้นะครับ เราก็ต้องอาศัยการดูแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูทีหลังนะครับ ว่าเมื่อเขาโตขึ้นแล้วเนี่ย เราจะสามารถดูที่ ฝาเขายังไงนะครับ วิธีสังเกตจากฝายังไง แต่ตอนนี้เราให้ดูจากตัวเล็กๆไปก่อนนะครับ เนี่ยเราจะพอแยกกันได้เลยนะครับ มันจะแตกต่างกันมาก มันจะชัดเลยครับ เนี่ย อารมณ์ดีนะครับ หอยที่นี่ สีทองตรงนี้ สำหรับใครที่ไม่มั่นใจนะครับ สามารถสอบถามมาได้นะครับ หลังไมค์นะครับ ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียดูยังไง อันนี้คือสำหรับมือใหม่นะครับ คนที่ดูเป็นแล้วก็ ผ่านเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า อันนี้เราแชร์ให้สำหรับมือใหม่ดูนะครับ จะได้รู้ว่าดูเพศยังไง เวลาคนถามว่า อ่า หอยตัวผู้ตัวเมียดูยังไง เราจะได้ตอบเขาได้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับนี่ครับ ดูอีกทีนะครับ ชัดเจนอีกที อันนี้ตัวเมียนะครับ ตัวเมีย ตัวเมียจะเป็นตูดดำๆนะครับ อันนี้คือตัวผู้ครับ เห็นไหม ชัดไหมครับ ต่างกันไหม กล้องโฟกัสไหมเอ่ย เนี่ยครับ อันนี้ตัวผู้นะครับ ผู้ อันนี้ตัวเมียครับ เมียจะตูดดำ ดูอีกทีนะครับ ใกล้ๆกัน เห็นไหมครับ สังเกตได้ง่ายๆนะครับ แบบนี้ครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาแชร์แค่นี้นะครับ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวมีอะไรที่จะมาแชร์อีก แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ